ถ้าเทียบวางข้างบนนะ เล็กกว่าด้วยสั้นลงด้วยนะครับ ก็ติดตั้งได้ง่ายขึ้นนะครับผม สายที่ให้มาก็ ยาวพอสมควรเลยนะครับ ติดตั้งได้ทั้งฮอใหญ่ฮอเล็กนะครับ ขนาด สี่ห้าศูนย์ ขึ้นไปติดตั้งได้หมดนะครับผม โอเคครับ ส่วนการบินก็ ดูได้จากคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับผม สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องชาวโคราชซีทุกท่าน ผมพล N สาม F D Y ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมารีวิวกล่อง H1 นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับผม ตัว gps ของเขาจะมีขนาดเล็กลงมากเลยนะครับ ก็เหมาะกับการเอาไปติดตั้งอยู่ใน Hall Body Scale นะครับทำให้ติดตั้งได้ง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับผม
ครับเพื่อนๆนี่นะครับก็ตั้งแต่เล็กยันใหญ่เลยนะครับ ได้ทุกขนาดเลยนะครับผมเหมาะสมที่ สี่ห้าศูนย์ ขึ้นไปนะครับ นี่นะครับเป็นฮอสเกลติดตั้งง่ายขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่ากล่อง gps H1 นะครับผมตัว gps มีขนาดเล็กลงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Flywheel นะครับ บุกตลาดที่เป็นสเกลด้วยครับเขาเลยออกแบบตัว gps ให้เล็กลงนะครับ เพื่อที่จะติดตั้งซ่อน gps อยู่ภายในนะครับ เห็นไหมครับว่างานก็จะสวยงามนะครับผมไม่มีกล่องอะไรดำๆไปอยู่ที่บนหางของเฮลิคอปเตอร์สเกลอีกแล้วนะครับผม นี่นะครับทำให้งานงามมากๆครับผม สวยสมจริงบินง่ายบินดีครับ ติดตั้งง่ายขึ้นนะครับผม นี่ เห็นไหมครับ สวยมากๆ ตอนนี้นะครับเฮลิคอปเตอร์ของ Flywheel นะครับทำสเกลด้วยนะครับ ก็คือหางเป็น brushless นะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องกลไกหางนะครับ สมัยก่อนเวลาเราเล่นเราจะต้องกลอ่ามันจะมีกลไกหางไม่เป็นหางเพลาก็จะต้องเป็นสายพานนะครับ เราก็จะต้องมาคอยกังวลว่าตัวกลไกหางมันเริ่มฝืดหรือยัง ตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับผมแจ๋วมาก
นอกจากเล็กลงนะครับผม และก็ คือการติดตั้งลงไปในฮอสเกลจะสะดวกขึ้นนะครับผม แล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะแกะกล่องให้ดูข้างในนะครับ ว่ามันตัวเล็กลงจากของเดิมแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เดี๋ยวผมแกะกล่องก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ แกะกล่องมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีกล่อง H1 นะ เหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยนะครับผม เพียงแต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ gps เขาเล็กลงแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับ เล็กแค่นี้เอง เดี๋ยวผมจะ พาไปเปรียบเทียบกับตัวกล่อง gps ตัวเดิมนะครับผม ว่ามันต่างกันขนาดไหน ครับ นี่นะครับเพื่อนๆกล่อง gps ตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวใหม่นะครับ เห็นไหมครับ อ่าถ้าผมเอาด้านหน้าให้เท่ากันเห็นไหมครับ ว่าเขาสั้นลง นะครับ ทุกด้านเลยนะครับผม เห็นไหม ถ้าเทียบวางข้างบนนะ เล็กกว่าด้วยสั้นลงด้วยนะครับ ก็ติดตั้งได้ง่ายขึ้นนะครับผม สายที่ให้มาก็ ยาวพอสมควรเลยนะครับ ติดตั้งได้ทั้งฮอใหญ่ฮอเล็กนะครับ ขนาด สี่ห้าศูนย์ ขึ้นไปติดตั้งได้หมดนะครับผม โอเคครับ ส่วนการบินก็ ดูได้จากคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับผม ที่ไป test บิน เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะครับ ตัวนั้นแหละครับ เป็นตัวเวอร์ชันใหม่นะครับ โอเคครับ บินนิ่งบินดี จับดาวเทียมได้เยอะนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ครับเพื่อนๆก็เรียบร้อยนะครับ ส่วนวิธีการเซตเหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับการเซตของแต่ละท่านนะครับ ว่าต้องการให้ตัวลำทำงานยังไงนะครับผมวิธีการติดตั้งที่ดีที่สุดนะครับ ติดตั้งแบบไหนการเซตที่ดีการเซตที่ละเอียดเป็นแบบไหน อันนี้ก็ แล้วแต่แต่ละท่านอาจจะเซตไม่เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้แต่ผมชอบมากเลยครับ เพราะว่าเขาเล็กลงเยอะเลยนะฮะ โอเคครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเป็นจุดที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยสำหรับการใส่ body นะ แต่ถ้าเกิดว่าใส่ฮอก้างฮอ สาม ดี เนี่ยติดตั้งง่ายตั้งแต่รุ่นแรกครับผม เพราะว่าไม่ต้องกังวลว่ามันจะไปติดขัดอะไรนะครับ เพราะว่ามันอยู่ภายนอกติดอยู่ที่บูมเนาะ โอเคครับผม นี่ แจ๋ว ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับเพื่อนๆ ส่วนการ test บินก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำการ test บินกับตัวเวอร์ชันใหม่กล่อง gps ที่เล็กลงไปแล้ว แล้วผมก็ว่าเขาทำงานไวด้วยนะครับ จับดาวเทียมไวจับดาวเทียมได้เยอะนะครับ โอเค จบคลิปเท่านี้ครับเพื่อนๆ มาเล่น อาร์ ซี กันครับ สวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ